ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ผม Nonthachai Tanakampawn นะครับ ผมจะมาเข้าที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Google Earth นะครับ เราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าบริษัท doTERRA นะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรมกำลังรันนะฮะ Google Earth นะครับ นะครับ แล้วก็มาพิมพ์คำว่า doTERRA นะครับ doTERRA ตรงนี้เลยนะครับ doTERRA Headquarter นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ปั้งเข้าไปเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ doTERRA นะครับ เห็นไหมฮะ ตึก doTERRA ทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ตึก doTERRA ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็ใช่ด้วยนะครับ นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ ดูนะครับ doTERRA นะครับ นะครับ doTERRA เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นนะฮะ อาคารของเขานะครับ นี่ก็ใช่นะครับ นี่นะใช่เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ doTERRA นะครับ บริษัทนะครับ มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ นะครับ มีศูนย์วิจัยนะครับ แล้วก็ผู้บริหารของเขาเนี่ย มีวิสัยทัศน์ด้วยนะครับ มีประสบการณ์บริหารเป็นนะครับ สินค้าของเขาครับ มีประมาณอยู่เจ็ดหมวดหมู่นะครับ product ก็มากเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาเมืองไทยเนี่ย หลายร้อยตัวเลยทีเดียวนะครับ เข้ามานะครับ การผลิตก็มาตรฐานนะครับ นะครับ ยอดขายนะครับ ปีหนึ่งก็หลักพันแล้วฮะ หลักพันนะครับ หลักพัน หลักหมื่นล้านเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สินค้าของเขานะครับ มีโอกาสซื้อซ้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม doTERRA นะครับ ครับ มาดูตึกของเขากันนะครับ ครับผมลองดูนะ ตัวนี้เห็นต่างๆใช่ไหม นี่นะครับ ตึกของเขานะครับ นะครับ บริษัทของเขานี่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ โอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะมีบริษัทระดับยักษ์ใหญ่อย่างนี้เข้ามาเมืองไทยนะฮะ นะครับ ครับ มาดูที่ doTERRA นี่นะครับ นะครับ จะเห็นนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ Essential Oil นะครับ นะครับ Supplement นะฮะ เป็นกลุ่มอาหารเสริมนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้ฮะ ประมาณอยู่เจ็ดชนิดนะครับ นะครับ เจ็ดชนิดนะครับ สินค้าของเขาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ doTERRA นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มาเปิดเมืองไทยนะครับ ตอนนี้เรารับแม่ทีมต้นสายนะครับ แล้วก็ founder นะครับ นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สินค้าเข้ามาเมืองไทยตอนนี้ น่าจะหลายร้อยรายการนะครับ นะฮะ มากมายเลยทีเดียวนะครับ กลุ่มอาหารเสริมก็มานะครับ กลุ่มอาหารเสริมก็เข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ สนใจก็ทักมานะครับ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สอง สอง แปด แปด นะครับ ไลน์แอดตามเบอร์นี้เลยนะครับ ไลน์แอด vlife นะครับ ขอบคุณครับ